สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง จิต ใจ และเจตสิก นักปฏิบัติหลายๆท่านที่ฝึกปฏิบัติมาเนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะว่าจิตคืออะไร ใจคืออะไร เจตสิกคืออะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราฝึกปฏิบัติเนี่ยเราก็จะไม่ได้ฝึกปฏิบัติเพียงแค่มีความสงบเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถพัฒนาจิตขึ้นไปในด้านของการสร้างปัญญานะคะ เพื่อให้เราได้มีความรู้เป็นความรู้จริง แล้วก็รู้ทันกิเลสนะคะ ต้องอาศัยปัญญา ทีนี้เนี่ยการที่เราจะเกิดปัญญาได้เนี่ยก็ต้องอาศัยจิต อาศัยใจ แล้วก็เจตสิกนะคะ ทีนี้วันนี้น้อยก็จะมาอธิบายให้ท่านผู้ฟังหรือนักปฏิบัติทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ยได้เข้าใจนะคะว่าจิตคืออะไร ใจคืออะไร เจตสิกคืออะไร คงมีหลายๆคนที่ฟังพ่อแม่ครูอาจารย์หรืออ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็ได้เห็นคำคำนี้เนี่ยบางท่านก็มีความเข้าใจแล้วนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าวันนี้น้อยก็จะมาสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน แล้วเวลาที่ฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูอาจารย์หรือจากใครก็ตาม ท่านก็จะเข้าใจแล้วก็ดำเนินจิตเนี่ยสูงขึ้นไปได้นะคะ เรามาคุยถึงเรื่องของเจตสิกก่อนนะคะ เจตสิกเนี่ยคืออาการของจิต ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนามขันธ์นะคะ เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้เป็นเจตสิกนะคะ ซึ่งตัวเจตสิกหรืออาการของจิตหรือสภาวะธรรมเนี่ยคืออันเดียวกันนะคะ หรือนามขันธ์เนี่ยก็คืออันเดียวกันนะ ทีนี้ไอตัวนามขันธ์หรือเจตสิกเนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่องประกอบของใจนะคะ ใจหรือจิตเนี่ยก็คืออันเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็นจิตจริงๆจิตเดิมแท้เนี่ยก็คือใจนะคะ ก็คือใจ ทีนี้นะคะในส่วนของจิตเนี่ยนะคะ จิตก็คือตัวผู้รู้นะคะ จิตดั้งเดิมเนี่ยก็คือตัวผู้รู้ซึ่งหรือว่าใจเนี่ยนะคะ ซึ่ง มันจะ ตัวผู้รู้เนี่ยเป็นจิตประภัสสร ที่ มีไตรลักษณ์เกิดขึ้นแล้วส่วนที่เป็นเจตสิกหรืออาการของจิตที่เป็นนามขันธ์เนี่ยก็เป็นองค์ประกอบนะคะเป็นองค์ประกอบ มามาซ้อนมาจับกับ จิตประภัสสรทีนี้จิตประภัสสรคือตัวผู้รู้เนี่ยก็มาเกาะติดกับจิตที่บริสุทธิ์คือใจ นะคะมันมันอาจจะหลายขั้นนะคะ ถ้าเราเข้าไปถึงใจเดิมเนี่ยนะคะเราจะรู้เลยว่า มัน อันนั้น ข้างในสุดเนี่ยคือจิตคือจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ก็เรียกว่าใจนะคะซึ่งเป็นของแท้ที่เป็นความสว่างที่ไม่มีความคิดไม่มีอาการไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะคะ ตัวที่อยู่ติดกับใจที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์นี้เขาเรียกว่าจิตประภัสสรซึ่งเป็นผู้รู้นะคะก็คือตัวผู้รู้นะคะที่เห็นน่ะที่ตามดูตามอันนี้ก็ยังเป็นอวิชชาอยู่นะคะทีนี้ตัวที่มาเกาะข้างนอกเนี่ยก็คือเจตสิกซึ่งเป็น สภาวะธรรมที่ต้องอาศัยจิตเดิมนะ ถ้าเกิดว่า ขันธ์ห้านะคะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยกายนี้แตกดับไปเจตสิกก็แตกดับไปด้วยส่วนที่ไปต่อในชาติอื่นในภพอื่นเนี่ยก็คือใจนะใจที่ ใจที่บริสุทธิ์แล้วถูกห่อหุ้มด้วยใจที่เป็นจิตประภัสสรก็คือตัวผู้รู้เนี่ยก็ไปต่อไปในชาติหน้าตราบใดที่ยังไม่เข้าถึง อรหัตผลนะคะตัวผู้รู้เนี่ยก็ยังติดตามใจที่บริสุทธิ์เนี่ยไปด้วยนะคะอันนี้ให้เราเข้าใจนะทีนี้เนี่ยเเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยนะคะ เอ่อเรา ฝึกสติขั้นต้นเนี่ยเราฝึกสติเพื่อให้สติเนี่ย เป็นหนึ่งคำว่าสติเป็นหนึ่งนี้ ก็คือสติอยู่กับคำบริกรรมพุทโธได้ สติไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่นสติอยู่กับคำบริกรรมพุทโธได้ก็คือสติเป็นหนึ่ง อันนี้คือระลึกรู้ได้นะระลึกรู้ตัวก็คือสติเป็นหนึ่งอยู่กับคำบริกรรมพุทโธ เวลาที่ อยู่เป็นหนึ่งบ่อยๆบ่อยๆนะคะจิตละเอียดขึ้นสติมีกำลังขึ้นก็จะทิ้งคำบริกรรมพุทโธนะคะก็จะเข้าสู่ความสงบก็เป็นจิตรวมนะคะรวมเข้าสู่ความสงบเวลาที่เรา ทำสมาธิเนี่ยนะคะให้เราวางจิตแบบไม่ต้องเพ่งนะคะอย่าเผลออย่าเพ่งนะคะเพราะว่าการมีสติตั้งมั่นได้เนี่ยนะคะ ก็จะตั้งอยู่ตรงความว่างนะคะโดยที่ไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่งแค่สัมผัส นะคะอยู่แบบ เฉยๆอยู่แบบสัมผัสตรงนั้นคือความสงบ นะตรงนั้นคือ จิตรวมแล้วเกิดความสงบทีนี้พอเกิดความสงบ หลายๆครั้งเข้านะมีความสงบหลายครั้งเข้ามาวันนี้สงบแล้วอ่ะพรุ่งนี้ทำต่ออ่ะสงบบ้างไม่สงบบ้างไม่เป็นไรเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ย เราอย่าอยากสงบนะคะเราต้องเห็นทั้งความสงบและความไม่สงบเพราะว่า ถ้าเราอยากสงบเนี่ยมันคือกิเลสแหละนะมันคือกิเลสเราก็จะอึดอัดคับข้องใจก็จะเกิดทุกข์ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะมันจิตมันไม่สงบก็จะลุกก็จะเลิกก็จะพอละอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยการฝึกสติที่ถูกต้องคือเราดู ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเผลอดูแล้วก็ ถ้ามันสงบก็รู้ว่ามันสงบถ้ามันถ้ามันไม่สงบก็รู้ว่ามันไม่สงบนะคะให้เห็นพอเราเห็นว่าเออเดี๋ยวมันก็สงบเดี๋ยวมันก็ไม่สงบนะอันนั้นเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าอนิจจังนะพอความไม่สงบหายไปกลายเป็นความสงบมันก็เป็นอนัตตา พอความสงบหายไปกลายเป็นความไม่สงบมันก็เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งความสงบกับความไม่สงบมันก็ไม่เที่ยงทั้งคู่นะให้เราดูอย่างเงี้ยมันถึงเกิดปัญญาเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยปัญญานะคะทีนี้เมื่อมีความสงบมากขึ้นมากขึ้นนะในระหว่างที่เราฝึกสมาธิเนี่ยมันจะมีทุกครั้งแหละมันจะมีทั้งความสงบและความไม่สงบแล้วแต่ว่าสติกำลังเราเข้มแข็งมากขึ้นไหมถ้าสติกำลังเราเข้มแข็งมากขึ้นแล้วเราเห็นเจตสิกนะหรือเห็นอาการของจิตเนี่ย มันก็จะหายไปนะมันก็จะมีความสงบมากขึ้นเพราะเราเข้าไปเห็นความจริงเราเข้าไปเห็นไตรลักษณ์นะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นอนัตตานะมันมันจะค่อยๆหายไปแล้วมันก็จะมีความสงบมากขึ้นสติมันก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะปล่อยวางความฟุ้งซ่านไม่เข้าไปยึดมั่นความฟุ้งซ่านไม่เข้าไปรำคาญไม่เข้าไปมีอารมณ์กับกับสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงในในณขณะนั้นคือคือเห็นไตรลักษณ์แล้วมันก็จะเกิดปัญญามันก็จะปล่อยวางได้เองเป็นอัตโนมัตินะคะทีนี้ พอสติมีกำลังมากขึ้นมีความสงบซ้ำๆบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะ มันก็จะกลายเป็นสมาธิ มันก็จะกลายเป็นสมาธิ พอเราฝึกตัวเองมาสม่ำเสมอนะคะ ให้มีสมาธิอยู่สม่ำเสมอทั้งเวลาหลับตาแล้วก็เวลาลืมตาเนี่ยคำว่ามีสมาธิเนี่ยก็คือมีสติรู้นะคะ รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังพูดอะไร รู้ว่ากำลังทำอะไรนะคะ มีสติไม่เผลอ อันนี้คือสมาธินะคะ ทีนี้ถ้าหากว่ามีสมาธิมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่น้อยอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่า มีความปรารถนานะคะ มีความปรารถนาที่จะ ให้พวกเราได้ได้รับรู้ว่าเวลาที่เราฝึก สมาธิเนี่ยเพื่อการมีกำลังของสมาธิที่เป็นบาทพื้นฐานของวิปัสสนาเนี่ยถ้าเราฝึกสมถกรรมฐานหรือฝึกสมาธิเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่าเรามีความก้าวหน้าถึงไหนแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นถึงขั้นวิปัสสนาเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องดำเนินจิตเข้าไปจนเห็น ฐานที่ตั้งเดิมของจิตก็คือฐิติภูตัง การเข้าไปเห็นฐานที่ตั้งเดิมของจิตเนี่ย ก็คือเราสำเร็จในเรื่องของสมถกรรมฐานนะคะเราสำเร็จขั้น สมถะก็คือการที่ มีกำลังสมาธิแน่นหนาพอที่จะเป็นกำลังของจิตในการที่จะเห็น ความจริงในการที่จะฝึกหัดให้ตัวเองเนี่ยทำวิปัสสนาเพื่อเข้าไปเห็นความจริงแล้วให้มันเกิดปัญญาในการ ทำให้เราเข้าถึงขั้นพ้นทุกข์นะคะทีนี้การที่เราจะเข้าไปเห็นฐานที่ตั้งเดิมของจิตเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมีการฝึกสมาธิที่สม่ำเสมอ ต่อเนื่องแล้วก็มากพอนับไม่ถ้วนนะคะด้วยการที่เรา ฝึกในขณะที่เราทำสมถกรรมฐานเนี่ยให้เรากำหนดจิตเนี่ยเข้าไปมองเข้าไปในในใจนะคะมองเข้าไปในในใจนะคะ เมื่อกี้น้อยพูดถึงเจตสิกแล้วก็จิตแล้วนะคะใจเนี่ยนะคะ ใจ ที่ มีหลายคนที่ยังฝึกแล้วยังไม่เห็นใจนะคะมันจะมีตัวใจอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงในอกเนี่ยอยู่กลางอกเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นนะ เจตสิก จะต่าง กับใจก็คือเจตสิกหรือจิตนี่มันจะเป็นตัวคิด ตัวรู้สึกตัวฟุ้งซ่านนะมันจะอยู่ตรงสมอง แต่ตัวใจเนี่ยมันจะอยู่ที่ใจมันจะเป็นผู้เห็น นะถ้าเราฝึกสมาธิ บ่อยๆซ้ำๆสม่ำเสมอเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความคิด เราจะเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาเองนะที่มันเป็นสัญญาที่มันเป็นความฟุ้งซ่านขึ้นมาเอง ถามว่าใครเป็นคนเห็นนะ ไอตัวที่เห็นความคิดน่ะคือใจ นะนั่นคือใจดังนั้นถ้าถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราแยกจิต แยกกายอ่าแยกแยกขันธ์อ่าแยกขันธ์ได้ก่อนนะแยกแยกขันธ์แยกนามขันธ์ก่อนนะ แล้วก็ใจก็คือแยกเจตสิกกับใจคือใจหรือผู้รู้เนี่ยเป็นผู้เห็นเจตสิกที่มันมีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงมีเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีการเคลื่อนไหวภายในจิตก็คือมีความคิดฟุ้งซ่านมีอารมณ์ความรู้สึกเวลาที่เรายึดแล้วก็ ไปยึดในความคิดที่ไม่ดีมันก็จะมีอารมณ์ที่เป็นโทสะเป็นความหงุดหงิดเป็นอคติเป็นอะไรต่างๆเกิดขึ้นเป็นความเศร้าหมองของจิตเกิดขึ้นหรือถ้าความคิดนั้นเป็นความคิดที่ดีมันก็ทำให้ใจฟูมีความสุขถ้าเราเห็นแบบนั้นน่ะก็คือตัวที่เห็นเนี่ย ตัวผู้รู้ตัวที่เห็นเนี่ยก็คือตัวใจ นะคะ ตัวที่เกิดอารมณ์เกิดความคิดความฟุ้งซ่านนี่ก็คือเจตสิก เจตสิกหรืออาการของจิตหรือสภาวะธรรมหรือนามขันธ์คืออันเดียวกัน นะคะ ครูบาอาจารย์บางท่านก็จะเรียกว่าจิตนะแล้วก็ผู้รู้นี่ก็จะเรียกผู้รู้หรือว่าจิตเหมือนกันนะบางท่านก็จะพูดถึงว่า เจตสิกเนี่ย เป็นจิตเจตสิกอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าน้อยจะอธิบายให้ชัดเจนคือ ยกตัวอย่างสมมุตินะคะสมมุติว่านี่คือคือคือจิตคือจิตนะคะจิตเนี่ยแล้วตัวที่เป็นเจตสิกหรืออาการของจิตเนี่ยจะต้องมาประกอบเข้าที่จิต คือเมื่อเจตสิกเนี่ยไหลไปตามกิเลสนะความคิดมันไหลไปตามกิเลสนะมันคิดมันคิด ไม่ดีนะมันก็มีโทสะมันก็เกิดโทสะ จิตเดิมที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันหุ้มอยู่เนี่ย มันก็มีโทสะไปด้วยเพราะจิตเดิมเนี่ยยังไม่มีความรู้นะมีอวิชชาคือไม่มีความรู้ก็เข้าใจว่าไอ้เจตสิกเนี่ยคือตัวเราเพราะเจตสิกก็ติดก็มีกิเลสนำมีความยึดมั่นเพราะกิเลสมายึดนะมันก็ไปไหลไปตามกิเลสใจนี่ก็ไหลไปตามกิเลสเพราะว่าใจนี้ยังไม่ได้ตื่นรู้เพราะใจนี้เป็นอวิชชายังมืดบอดอยู่นะดังนั้นเนี่ย ตัวเจตสิกเนี่ยจะเป็นตัวที่นำพา ให้ ใจเนี่ยเศร้าหมองขุ่นมัวมีสุขมีทุกข์นะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาฝึกหัดตัวเองเพื่อให้เรา รู้ทันนะเพื่อให้จิตเนี้ยเพื่อให้จิตที่ถูกเกาะไว้อยู่เนี่ยเกิดปัญญารู้ทันว่าอ้อ มันต้องแยกออกแล้วนะแยกแยกเจตสิกออกมาเหลือแต่ผู้รู้นะผู้รู้เนี่ยอยู่ตรงใจเนี่ยก็จะเห็นนะเห็นว่าอ๋อ มันมันเกิดเองมันดับเองเจตสิกเนี่ยอาการของจิตเนี่ยนามขันธ์เนี่ย ความคิดมันเกิดเองมันดับเองมันไม่ใช่เรา นะความฟุ้งซ่านมันเกิดเองมันดับเองมันไม่ใช่เราความสุข การร้องไห้เสียใจความสุขความเศร้า โศกเศร้าเนี่ยมันเกิดเองมันดับเอง ความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากจากคนรักหรือความขัดเคืองใจที่ไม่ได้ดั่งใจอยากได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้มันมีการขัดเคืองใจมันก็เป็น อนิจจัง ทุกขังอนัตตามันเกิดเองมันดับเองมันไม่ใช่เรา จิตเมื่อมีสมาธิก็จะเกิดปัญญา มองเห็นนะเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เราก็จะเริ่มแยกได้ ก็จะเริ่มแยกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ย ต้องประกอบไปด้วยปัญญา อย่าฝึกสมาธิเพียงแค่ไปหลงยึดความสบายความสงบเพราะนั่นมันจะเป็นมิจฉาสมาธิคือเป็นสมาธิที่ไม่เกิดปัญญาเป็นสมาธิที่เกิดความหลงหลงอยู่กับความสงบไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะอันนั้นคือ เป็นจิตที่เป็นมิจฉาสมาธิไม่เกิดปัญญาดังนั้นเนี่ยเราเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ย ให้เราฝึกจนกระทั่งเห็น เห็นทั้งความสงบเห็นทั้งความไม่สงบเห็นการตั้งอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเห็นความเปลี่ยนแปลงของความสงบเห็นความเปลี่ยนแปลงของความไม่สงบเห็นความเปลี่ยนแปลงของความคิด นะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ เวทนานะคะให้มันเห็น ซ้ำๆบ่อยๆแล้วมันจะเกิดปัญญานะทีนี้เนี่ยเมื่อจิตเราเป็นสมาธิมากขึ้นแล้วเข้าไปเห็นจิตเดิม เข้าไปถึงฐานที่ตั้งจิตเดิมที่เรียกว่าฐีติภูตังได้เมื่อไหร่เนี่ยนะคะณตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้นำจิตส่วนนั้นเนี่ยมาพิจารณาปัญญานะ เมื่อก่อนที่น้อยเคยให้ความรู้คุณผู้ฟังไปว่าพอถึงฌานสี่ เราก็ค่อยนำจิตที่สงบเนี่ยออกไปพิจารณากายทีนี้น้อยก็ได้ไปฟังความรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะว่าอย่างหลวงพ่อวิริยังเนี่ยท่านก็บอกว่าเมื่อเราไม่ต้องไปรอจนถึงว่าเราเข้าฌานสี่ก็ได้ เราเอาแค่ว่าเมื่อจิตสงบเนี่ยเมื่อจิตสงบแล้วอิ่มอารมณ์คือไม่มี เจตสิกมารบกวนเนี่ยมันสงบแล้วเนี่ย เราจะเสริมสติ ให้สติ มีกำลังมากขึ้น ด้วยวิธีสี่วิธีก็คือสติปัฏฐานสี่ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในที่นี้ก็คือเอ่อเราจะใช้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานการเสริมสติ ให้มีกำลังมากขึ้นด้วยวิธีการที่ นำจิตเนี่ยมาอยู่ที่อยู่ในกายนะคะไล่ลงมาเลยตั้งแต่เส้นผมนะคะเคลื่อนมาที่ตาเคลื่อนมาที่ตาตาซ้ายตาขวาแก้มซ้ายแก้มขวาที่ปากแล้วก็ที่คอแล้วก็ไล่ลงไปที่ไหล่ที่แขนข้อศอกข้อมือแล้วก็แขนซ้ายนะคะข้อศอกมือข้อมือแล้วก็ไปที่หลังแผ่นหลังหรือท้องนะคะแล้วก็ไปที่ก้นหรือแล้วก็ต้นขาเข่าแล้วก็หน้าแข้งแล้วก็ปลายเท้าไล่ลงไปแล้วก็ไล่ขึ้นมานะคะ เมื่อสติอยู่ในกายแบบนี้นะคะอยู่บ่อยๆสติจะมีกำลังมากขึ้นเมื่อสติมีกำลังมากขึ้นสมาธิก็มากขึ้นตามนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรา เวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ยมันก็จะ เป็นสมาธิได้เร็วขึ้นพอเป็นสมาธิได้เร็วขึ้นเราก็เริ่มพิจารณากายได้นะพิจารณากาย ในช่วงแรกเดี๋ยวในส่วนของการพิจารณากายเนี่ยแล้วน้อยจะมาบอกในคลิปต่อไปนะวันนี้เนี่ยให้เราได้รู้ว่าจิตใจเจตสิกเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็สรุปว่าเจตสิกเนี่ยนะคะก็คืออาการของจิตคือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นหรือนามขันธ์ที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะแล้วมันก็มาประกบ มันมาประกบกับจิตเดิมนะที่เป็นจิตประภัสสรมาประกบนะคะ เวลาที่ มันเกิดความรู้สึกมันเกิดความเศร้าหมองขุ่นมัวนี่จิตนี่ก็จะเศร้าหมองขุ่นมัวไปด้วยนะคะมันเป็นองค์ประกอบของจิตนะทีนี้จิตจิตตัวนี้เนี่ยมันก็คือผู้รู้ มันคือผู้รู้ที่เห็นผู้รู้นี่จะตามดูตามเห็นนะผู้รู้เองก็เป็นอวิชชานะ ข้างในต่อจากผู้รู้เนี่ยก็คือจิตบริสุทธิ์นะอันนั้นเนี่ยเป็นจิตเดิมจิตอันนั้นเป็นจิตบริสุทธิ์จิตต้นต้นทางเลยที่เป็นดวงบริสุทธิ์อยู่อันนั้นคือสำหรับพระอรหันต์ที่ท่าน หมดอาสวะกิเลสไปแล้วนะคะแต่สำหรับเราเราเนี่ยก็ยังจะต้อง พยายามฝึกที่จะช่วงแรกเนี่ยคือลดกิเลสก่อน ลดกิเลสลงแล้วเมื่อเราจบชั้นสมถกรรมฐาน แล้วไปถึงจิตเดิมจิตเดิมแท้ได้ฐานที่ตั้งเดิมแท้ได้เนี่ยจิตเดิมแท้เนี่ยก็จะเป็นผู้เห็นนะเราก็เข้าจิตเดิมแท้ตรงนั้นเนี่ยมาพิจารณากาย ขึ้นสู่ชัยภูมิที่สู้รบกับกิเลสก็คือการกำจัดกิเลสนะตรงจุดนั้นซึ่งก็ต้องอาศัยฐานกำลังของสมาธิที่มีกำลังมากนะสมาธิที่มีกำลังมากเนี่ยก็จะทำให้จิต มีกำลังแล้วก็เกิดปัญญานะแล้วกำจัดกิเลสต่อไปในชั้นวิปัสสนานะคะอันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจลักษณะของ จิตใจแล้วก็เจตสิกเราจะได้เข้าใจว่าโอ้เราเราทำสมาธิเพื่ออะไรนะเรากำลังทำสมาธิอยู่เราสวดมนต์อยู่เรารักษาศีลอยู่เรามีทานศีลภาวนานี่เพื่ออะไรเพราะทุกอย่างความดีทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบทั้งหมดในการที่ ทำสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญานะคะตรงจุดนี้ก็ขอฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะหากท่านใดมีคำถามก็สามารถสอบถามได้ในใต้คลิปนี้หรือว่าไปติดตามที่เพจนภัคควาซึ่งน้อยก็จะมี การไลฟ์สดนะคะเมื่อเมื่อวานนี้ไลฟ์สดตอนบ่ายสามในเพจก็ไปติดตามได้นะคะมีมีไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์บ่ายสามแล้วก็ คลิปใหม่ก็จะออกทุกวันจันทร์อย่างนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ อย่าฆ่าตัวตาย เพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาศีลให้พร้อม แล้วก็ขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรด้วยบทขอขมาว่าพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ